เรื่องจริง Night Life
จนตายก็ไม่ลืม ทุกสิ่งที่เธอได้ทำไว้หมดใจเทให้ไปสุดท้ายไม่เคยมีราคาเธอเอาความไว้ใจทำร้ายกันให้ตายอย่างช้าๆไม่มีคำพูดจา ฆ่ากันไม่รู้ตัว เหมือนตาย ทั้งที่ยังหายใจ เมื่อไร ความเจ็บจะหาย อยากให้เธอรู้สึกเหมือนกันในวันนี้อยากให้เธอรู้สึกเหมือนฉันนะคนดี อยากให้เธอรู้สึก ถึงมันความเจ็บนี้
กลับเข้าสู่เรื่องจริง Night Life นะครับในค่ำคืนนี้เราพูดคุยกับนักร้องที่เสียงดีมากๆในสายตาผมนะเสียงดีมากๆน้องซิลวี่นั่นเองหลังจากตอนนี้ได้ใช้ชีวิตแบบคลีนมาแล้วกี่ปีละ
2 ปี
2 ปีแล้วกว่าจะมาถึงจุดที่ใช้คำว่าใช้ชีวิตคลีนได้เนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง
ก็ มันผ่านเหมือนผ่านแต่เหตุการณ์ที่แบบทำให้เราเหมือนลงไปในหลุมดำอะค่ะเราไม่เห็นแสงสว่างในชีวิตเลย แล้วก็ รู้สึกว่าพอได้คลีนมาเนี่ย เราได้เห็นว่าสิ่งที่เราเป็นก่อนหน้านั้นเนี่ยมันแย่ขนาดไหนทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นแล้วเราจะไม่กลับไปเป็นอย่างนั้น แล้วเราห้ามกลับไปเป็นแบบนั้นแล้ว ค่ะ
แล้วตอนนั้นนอกจากคุณแม่แล้วโทษตอนนั้นมีแฟนปะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
โอ้มันก็ไม่มีใครที่แบบจะดึงเราขึ้นมาเลยเหรอ
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเพื่อนที่สายเที่ยวก็คือทุกคนก็ไปด้วยกันหมดเลยหลุมดำไปกันหมดเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ หนูเปลี่ยนเพื่อนไปเลย ตั้งแต่เลิก
หมายถึง
คือเลิก hang out กับเพื่อนกลุ่มเดิม เพราะว่าสังคมเป็นยังไงเราจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ใช่
หนูเปลี่ยนไปหมดเลย หนูเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหนูอยู่บ้านมากขึ้น หนูอยู่แต่กับแม่ คือต้อง input ความคิดใหม่ๆ ดีๆ positive เข้ามาในหัวค่ะ เหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคน
สิ่งหนึ่งที่ ผู้ใหญ่แล้วก็หลายคนที่สอนพี่มาว่า อนาคตเรามองตัวเราเองเป็นยังไงเราต้องมีเพื่อนแบบนั้นนะ5 คน รอบๆตัวเราก็จะดึงเอาความเก่งของเขาออกมา อยากให้คุณผู้ชมทำได้ลองคิดแล้วกันนะครับว่าณคืนนี้ที่นั่งดูอยู่เนี่ยคุณมีเพื่อน5 คนแบบนั้นแล้วหรือยังใช่ไหม
ค่ะ
2 ปีให้คือหมดจากนั้นมาปั๊บตอนนี้คลีนมา2 ปีแล้ว
2 ปีค่ะ
ถ้างั้นบอกพี่หน่อยสิว่าคำว่า LGBT มีความหมายกับเราขนาดไหน
คือถ้าโดยส่วนตัวของซิลวี่เลยนะคะซิลวี่เป็นคนที่แบบ ไม่มองคน แบบ fix เพศ ซิลรู้สึกว่า ซิลไม่ fix ว่าผู้หญิงต้องเป็นแบบนี้ผู้ชายต้องเป็นแบบนี้
อืม อืม
ผู้หญิงสามารถแข็งแรงก็ได้แข็งแรงกว่าผู้ชายก็ได้ผู้ชายสามารถนั่งร้องไห้อ่อนแอก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ซิลรู้สึกว่าเพศสภาพมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่ที่ว่าเราอยากเป็นแบบไหน
อืม
ณตัวซิลเองเนี่ยทุกวันนี้ซิลก็ ไม่อยากจะ label ว่าซิลเป็นเพศอะไรหรือชอบเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซิลได้หมดเลยซิลมองคนที่ทัศนคติมากกว่า
อืม อืม เอาเป็นว่าแล้วแต่เราชอบ
ใช่แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละบุคคลเลยคืออยากจะเป็นอะไรก็เป็นได้เลย
และตอนนี้ซิลวี่เองสบายใจกับจุดยืนตัวเองใน LGBT หรือยัง
สบายใจค่ะสบายใจ
แล้วเป็นแบบนี้เป็นแบบเนี้ยเข้าใจคำเนี้ยแล้วก็ใช้ชุดแบบเนี้ยมานานเท่าไหร่ละ
โอ้ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่แล้วคุณแม่ก็เข้าใจด้วย
งั้นแสดงว่าตั้งแต่เป็นซิลวี่เดอะสตาร์มาเป็น The Voice
ค่ะ
มีใครรู้ไหม
มีหนูนี่แหละรู้แต่ว่าแค่ไม่ได้พูดออกมาว่าเราแบบ เปิดรับมากๆอะไรเงี้ย
เราชอบแบบนั้น
ใช่ค่ะ
อึดอัดไหม
ไม่ได้อึดอัดเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องเอามาแบบ เล่าให้ทุกคนฟังอะไรเงี้ยฮะแต่แค่พอณทุกวันนี้เนี่ยที่โลกมันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วแล้วก็
อืม
LGBT เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนควรจะได้รู้ความรู้ตรงนี้อะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็อยากเป็นอีกแรงนึงที่แบบเผื่อมีคนที่เขากำลังสับสนตัวเองหรืออะไรเงี้ยว่าเฮ้ยทำไมวันนึงฉันตื่นมาฉันอยากแมนเฮ้ยเป็นทอมหรือเปล่าวะหรือว่าอีกวันนึงฉันอยากเซ็กซี่เฮ้ยฉันเป็นอะไรวะคือ
อืม อืม อืม
มันเป็นได้หมดอะค่ะแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน
ซึ่งนั่นก็คือที่มาของนี่คือพี่ยังงงว่าพี่มีเพื่อนที่เป็น LGBT เยอะมากเยอะมาก
ค่ะ
แต่คนที่เป็นน่ะพี่ไม่เคยเห็นเขาใส่ชุดบิกินี่
อ๋อ
<laughs> เข้าใจป่ะ
<laughs> ค่ะ
พี่ก็เลยงงว่าเอ้าเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับช่างแต่งหน้าพี่ว่าแล้วงี้ซิลวี่ชอบแบบไหนวะขวาหรือซ้ายอ้าวแล้วทำไมมาใส่ชุด เข้าใจป่ะ
<laughs> ใช่คือหนูคือมันหลากหลายมากมันแบบมันมีเพศทางเลือกเยอะมากค่ะพี่พีเคแบบ
ใช่
ถ้าให้นั่งพูดอะชื่อเพศต่างๆแบบ pansexual queer
ใช่
transgender คือมันเยอะมากๆอะค่ะแล้วหนูเนี่ย วิธีการที่หนูใส่บิกินี่นั่นคือหนูต้องการที่จะ body positive ตัวเอง
อืม
แต่ ความชอบของเราเวลาที่เราจะไปชอบใครมันก็อีกเรื่องนึงเหมือนกันนะ
อืม
มันเหมือนเราก็ต้องไป รู้สึกกับอีกคนมากกว่า
อืม
แต่ถ้าเรื่องการใส่บิกินี่คือเรารู้สึกกับตัวเอง เราอยาก
อืม
เผยแพร่เรื่องความมั่นใจของเราตรงนี้เราก็ทำ
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้คิดว่า LGBT ในประเทศไทยเนี่ยเขาเปิดกว้างขนาดไหนแล้ว
คิดว่าเปิดกว้างประมาณนึงแต่ก็มีอีก หลายๆคนเหมือนกันที่ก็ต่อต้านนะซิลรู้สึกว่า
ยังมีเหรอ
ซิลรู้สึกว่ายังมีคนที่แบบไม่เข้าใจว่าแบบ ว่ามันคืออะไรว่า มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีอยู่คนที่เขาก็คิด แบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คิดว่าเปิดกว้างมากขึ้นแล้ว
อันนี้ไม่ตอบก็ได้นะอันนี้แค่อยากรู้ส่วนตัวและอย่างเราชอบแบบไหนในแต่ละ category
ซิลชอบผู้หญิง <laughs> ค่ะ
สวยไหมหรือออกทอมหรือออกหวาน
ถ้าที่ผ่านมาที่เคยมีแฟนส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่มีความแมน ใช่
คือเราหวานกว่าเขาเหรอ
ซิลแค่ชอบลุคข้างนอกเป็นผู้หญิงที่มีความแมนแต่ถ้านิสัยซิลแมนกว่า
เห็นไหมงงเหมือนผมไหมครับ แล้วมันก็เลยมาต่อกันที่ บิกินี่ที่แอบเซ็กซี่นิดๆเนี่ยซึ่งทีมงานมีภาพให้ดูด้วยใช่ไหมอ่ะเราไปดูกันก่อนครับ
วันนี้ก็ เราจะพาเพื่อนๆไปมั่นหน้ามั่นโหนกกับซิลเว Tips for chubby girl <laughs> แบบว่าคิ้วๆนะคะเพราะว่าเราเป็นสาวที่แบบ chubby เราเนี่ยจะไม่เรียกตัวเองว่า fat เพราะว่าเราน่ารักเราก็จะเป็น chubby girl อย่างนี้อกผายไหล่ผึ่งปึ๊บเด้งไปข้างหลังอย่างนี้มันก็จะเพิ่มแบบว่าทรวดทรงเราแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยการแต่งตัวของผู้หญิงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความมั่นใจความชอบของแต่ละคนอย่างซิวี่จะชอบที่เราชอบใส่บิกินี่เพราะว่าเรารู้สึกว่า พอเรากล้าใส่บิกินี่ มันทำให้เราเสริมสร้างความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเราได้เรียนรู้ว่าเวลาร่างกายเรามันเปลือยแล้วมันเห็นแค่แบบแค่บางส่วนเราจะรู้สึกว่าเรา appreciate มันตรงนั้นมาก เราก็เลยอยากที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับหลายๆคนอีกคนอื่นด้วยที่เขาอาจจะไม่กล้าแต่งตัวหรือว่าเขารู้สึกว่าทำไมฉันไม่เหมือนคนอื่นไม่ผอมขาวเราเป็นคนที่เคยไม่มั่นใจในตัวเองมากๆแล้วก็เคยรู้สึกว่าเราแต่งตัวอะไรมันก็ไม่สวยเหมือนคนอื่นเขา suffer มากกับการที่เอ้ยอ้วนหรือว่าเอ้ยดำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็ยังมีคอมเมนต์ต่างๆนานาแต่เราก็จะไม่สนใจเพราะว่าเราผ่านจุดที่จิตใจเราเคยตกต่ำมาแล้วแล้วก็ทุกวันนี้ก็มั่นใจตัวเองมาก ค่ะ อันนี้ก็เป็น tips เล็กๆ น้อยๆนะคะ จากซิลวี่เองนะคะ ก็หวังว่าจะช่วยให้หลายๆ คนเอาไปเป็นท่า pose หรือว่าจะได้รับความรู้จากสาวมั่นหน้ามั่นโหนกคนนี้นะคะ
โอ้ยทั้งชุดขาวชุดแดงเลย <laughs> นะครับผม ดึกๆอย่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ ในชุดที่เห็นเมื่อกี้มันลอยเว้าลอยโค้งโชว์สัดส่วนเยอะมากอะ เอาถามตัวเองก่อนว่า เราพอใจกับร่างกายเราขนาดไหน
ณทุกวันนี้ซิลพอใจมากซิลขอแค่ firm แล้วก็แข็งแรง
อืม
แค่นั้นพอ ซิลไม่แคร์แล้วว่า ต้องมีเอวเท่านี้ต้องมีสะโพกเท่านี้ไม่เอาละซิลแบบพอกับความคิดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าณทุกวันนี้แค่ฉันมองในกระจกเนี่ยฉันก็อยากที่จะแบบเธอสวย
<laughs> เออ
อย่างเงี้ย
แล้วเวลามองกระจกทุกเช้ามองว่าสวยไหม
มองหนูมองตลอดหนูมองส่วนเว้าส่วนโค้งตัวเองแล้วก็รู้สึก appreciate ร่างกายตัวเองมากจนหนูจะเป็นโรคหลงตัวเองแล้วเนี่ย
ก็เนี่ยพี่ก็ยังถึงงงว่าเพื่อนพี่ต่างๆที่เป็นที่ LGBT ทั้งหลายเขาไม่ใส่ใจเลยนะว่าตัวเองจะนี่ยังไงแต่ซิลวี่บอกซิลวี่ชอบดูตัวเองชอบดูผู้หญิงสวยเวลาเขาหุ่นดีๆด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้เราก็ภูมิใจกับร่างกายเรามาก
ค่ะ
ถือว่าอยู่น้ำหนักที่เรา happy แล้วหรือยัง
หนูเลิกใส่ใจน้ำหนักค่ะหนู
อืม
ดูแค่ body อย่างเดียวเลยเพราะว่าน้ำหนักเป็นตัววัดว่าแบบอ่ะถ้าใครบอกว่าอะไรสูงเท่านี้น้ำหนักต้องเท่านี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
หนูเลิกดูแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นกฎเกณฑ์มากเกินไปอ่ะมันควรเอาที่เราสบายใจด้วยคือหนูเคยตะบี้ตะบันลดไม่ใช่แค่แบบติดยานะหนูเคยตะบี้ตะบันแบบว่า
อืม
เข้าฟิตเนสวันละ5 ชั่วโมงจนหนูเป็นลมอ่ะ
เข้าไปทำอะไรวะ 5 ชั่วโมง
จริงๆหนู burn วันละ 1,500 แคลอรี่
จริงเหรอ
จริงเพราะหนูมีเทรนเนอร์แล้วเขาบังคับหนู
1,500 แคลอรี่นี่เยอะมากนะคือถ้าวิ่ง5กิโลเนี่ยเอาให้อย่างมากเลย300แคลอรี่อะ
ใช่ ใช่
แล้ว 1,500 นี่คืออย่างน้อย15กิโลอย่างเงี้ยเหรอ
หนูเปลี่ยนเครื่องเล่นคือวิ่งลู่วิ่งเสร็จปุ๊บอ่ะมาเดินอากาศอ่ะแล้วก็ไป
เออ อ่ะ
cycling คือทำทุกอย่างต้อง 1,500 แคลอรี่แล้วก็ถ่ายรูปให้เทรนเนอร์ดูว่าฉันทำแล้วนะ
แล้วหยุดไหม
ไม่หยุดไม่หยุดทำจริง
แล้วตอนนี้ยังเล่นอยู่ป่ะ
ตอนนี้เล่นแค่ให้ตัวเองมีความสุขค่ะ ก็คืออาจจะแบบวันละชั่วโมงแต่ว่ายังออกกำลังกายอยู่แล้วก็ยังแบบ weight lifting อยู่ใช่
ดีมาก ก็คือวันละชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ไปคุยเมาส์ก่อนแล้วค่อยเล่นอีกครึ่งชั่วโมง
ใช่ใช่คือชิลขึ้นนะคะ
ทุกคนเป็นทุกคนเป็นไม่ว่ากันเลยนะ
ค่ะ
งั้นอย่างนี้โอเคเรารูปร่างแบบนี้
อืม
ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแบบนี้เราชอบเราเข้าใจเราชอบเป็นคนแบบนี้
อืม
โดนบูลลี่เยอะไหม
ที่สุดค่ะโดนตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะเรื่องอ้วนเนี่ยโดนอยู่ละตั้งแต่สมัยเรายังไม่ได้เป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำโดน
กี่ขวบ
ก็ประถมอะค่ะตั้งแต่ประถมใช่
เหรอ ตอนนั้นโดนยังไง
ก็อีอ้วนไอ้ช้างไม่มีใครจะมาชอบหรอกแบบผู้ชายชอบยากอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่า
อืม
ก็ทำไม่มีผู้ชายชอบเราก็แบบมีแต่ผู้หญิงมาชอบก็ happy นะ
แสดงว่าคิดแบบนี้ตั้งแต่เด็กเหรอ
<laughs> ใช่
คิดแบบนี้เพราะคำพูดของคนนั้นปะ หรือจริงๆแล้วเราชอบของเราอยู่แล้วและเอาคำพูดของคนนั้นมาช่วยเสริม
เราอะชอบของเราอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกให้ผู้หญิง แต่คำพูดต่างๆที่มาบอกว่าผู้ชายน่าจะชอบแบบนี้ยากเราก็เอามาเสริมด้วยว่าแต่ก็ไม่ว่าอะไรอะถ้าผู้ชายจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ทุกวันนี้หนูก็เคยมีแฟนเป็นผู้ชายนะ <laughs> จริงๆ
อันนี้นอกสคริปต์เลย
จริงๆ
งั้นขอเสริมหน่อย เมื่อไหร่
ก็ตอนช่วง 18-19 ค่ะ
เหรอ
ใช่คบตั้งปีกว่า
แล้วเขาเป็นผู้ชายแบบไหนแบบพี่ไหมแบบเนี้ยแบบผู้ชาย
แบบพี่เลยผู้ชายเลยใช่
จริงเหรอ แมนจูงมือไปกินข้าวอย่างเงี้ย
ใช่
เอาแล้วเรารับได้ไงอ่ะ
ก็รับได้ก็แค่รู้สึกว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งแต่แค่รูปร่างเขาเป็นอย่างนั้นแล้ว physical เขา ไม่เหมือนเราแค่นั้นเอง
แล้วทำอะไรแบบที่ แฟนก็ทำกันป่ะทุกอย่างเลยป่ะ
ทำ <laughs> ทำไม มันมีเยอะพี่พีเคแบบเนี้ยแบบเขาเรียกว่า pansexual ค่ะก็คือ ได้หมดมองคนที่ข้างใน
เข้าใจ
มากกว่า
เข้าใจเซนเซอร์กบวอย่าเพิ่งกดปุ่มนะครับพี่แค่อยากรู้เอ้าแล้วความรู้สึกเราดีไหม
<laughs> ดีค่ะมันดีทั้งสองแบบเลยอย่างที่เคยคบผู้ชายเคยคบผู้หญิงเคยคบทอมทุกอย่างก็ดีในมูดของมันหมด อยู่แค่ที่ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงแล้วมันแค่มีโมเมนต์แตกต่างกันแค่นั้นเอง
อ่ะงั้นกลับมาเรื่องไอ้ตอนที่ประถมหน่อยที่บอกว่าโดนเพื่อนล้ออีอ้วนอย่างงู้นอย่างเงี้ย ถ้าในสังคมไทยเวลาเขาเรียกกันว่าอีอ้วน สำหรับคนในสังคมไทยเขาโอเคนะพี่โตเมืองนอกพี่ฟังแบบเนี้ยพี่ไม่โอเคแต่เราก็พูดเลยไม่ได้เพราะสังคมไทยบอกโอเคยูว่าโอเคไหม
หนูว่าไม่โอเค หนูว่า คนไทยติดตลกเกินไป
ยังไง
หนูรู้สึกว่า อีกอย่างคนโดนอะไม่กล้าที่จะไฟท์เพื่อตัวเองไม่กล้าที่จะแบบว่าเฮ้ยอย่าพูดแบบนี้ไม่ชอบ กลายเป็นคนที่โดนอะจะแบบฮ่าขำๆไปแต่ข้างในคือรู้สึก เพราะว่าเขาไม่มีความมั่นใจพอที่กล้าจะแบบว่าอ้วนแล้วไงวะหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนูว่าคือ เราแก้คนอื่นไม่ได้ หนูอยากนะหนูอยากให้คนที่บูลลี่คนอื่นอะ รู้สึกว่าตัวเองอะ เป็นคนที่นิสัยไม่ดี แต่สุดท้ายแล้วอะหนูไปแก้ใครไม่ได้นั่นคือสิ่งที่หนูรู้สึกและสัมผัสมานะหนูเลยเปลี่ยนที่ตัวเองว่า จะทำยังไงดีให้อยู่กับคนแบบนี้ได้ หนูเลยเลิกฟังเสียงข้างนอกหนูฟังเสียงตัวเองแล้วหนูก็กล้าพูดว่าพูดแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้อง มีจุดยืนของเราอะ
แล้วเขาหยุดไหม
เขาก็หยุดนะ เขาหยุดเลยเวลาที่เรากล้าบอกว่า คิดว่าพูดแบบนี้โอเคเหรอหรืออะไรเงี้ยเขาจะหยุดไปเลย
มีอะไรอยากจะแนะนำ เด็กๆอายุ15ที่กำลังผ่านสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วไหม
คือณ moment ที่แบบอายุ15มันจะมีแต่อารมณ์เนาะ ขอให้เรามีสติ แล้วก็กล้าพูดในสิ่งที่เราคิดข้างในถ้าเราไม่โอเคเราพูดออกมาได้แต่แค่พูดด้วย เหตุผล ถ้าเรามีเหตุผลผู้ใหญ่ฟังเราอยู่แล้ว ให้เราพูดอย่างไม่ใช้อารมณ์อะเช่นสมมติถ้าสมมติเราโดนอะไรมาแล้วเราจะตอบกลับด้วยอารมณ์ว่าแบบ เฮ้ยทำไมว่าแบบเกรี้ยวกราดอะมันไม่มีใครฟังเราอยู่แล้ว
อันนี้ก็ไม่อันนั้นไม่ work
ใช่ไม่ work สิ่งเดียวที่ทำได้คือ พูดด้วยอารมณ์และนิ่งและความเป็นผู้ใหญ่อะแบบ ฉันไม่โอเค เราพูดได้เสมอว่าเราไม่โอเคตรงไหนเพราะทุกวันนี้อะคอมเมนต์บูลลี่หนูก็ยังมีนะ
เฮ้ยทุกวันเนี้ยเหรอ
จริงๆจริงๆ
ขนาดเราออกมาเงี้ยเหรอเขาบอกว่าไง
ใช่ ส่วนมากจะเป็นแบบคลิปเต้นหรือไม่ก็แบบคลิปที่ อย่างล่าสุดหนูลงรอยแตกเยอะๆแบบรอยแตกพวกรอยแตกของตัวเอง
ธรรมชาติอยู่แล้ว
ธรรมชาติใช่หนูรู้สึกว่าหนูต้องการจะเผยแพร่ตรงเนี้ยว่าแบบ ทุกคนมีแล้วก็ไม่ต้องไปอายกับสิ่งที่เรามีอะไรเงี้ยคนก็จะมาแบบ น่าเกลียดอะไรเงี้ยคนคือหนูเป็นสายแบบต่อยหน้าหนูเอาให้เห็นเลย
อืม
<laughs> หนูเอาให้เห็นว่านี่นะฉันมีรอยแตกแบบนี้ฉันอะไรอย่างงี้คือต่อยหน้าให้เห็นเลยแต่คนที่มาเม้นก็จะต่อยหน้าเหมือนกันก็คือแบบน่าเกลียดอุบาทหรืออะไรเงี้ยก็จะมีแต่หนูก็จะแบบไม่ใส่ใจ
อืม อืม เราทำใจให้รับได้ไง
เหมือนเจอบ่อยขึ้นแล้วก็ มันเหมือนเป็นการเรียนรู้ของหนูเองเหมือนกันอะหนูต้องเจอบ่อยๆแล้วหนูก็วันแรกๆหนูเจอหนูโมโหมากหนูแบบรู้สึกแบบอยากจะด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
อืม อืม
พอ ทำจิตนิ่งๆมีสติ อ่านแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็มี opinion ของเขาค่ะ
อืม
แปลว่าเขาก็ยังล้าหลังเขามองว่านี่คือ น่าเกลียด
อืม
มันคือ ก็อย่างที่มันคือออกนอกจาก stereotype ต่างๆที่คนไทยอาจจะมีหนูก็ไม่รู้
อืม
หนูก็ กลายเป็นมองด้วยความเห็นใจมากกว่าว่า โอเคยูคิดแบบนี้ไม่เป็นไรแต่นี่คืออีกแบบหนึ่ง แล้วก็ถึงยูจะเข้ามาในพื้นที่ของส่วนตัวของเรา ก็ เราเป็น Public <laughs> เพราะฉะนั้นยูสามารถมีสิทธิ์มีเสียงได้ก็โอเคก็ปล่อยเข้าไปเราจะมาสะดุดอยู่แต่กับไอ้คำเนี้ยที่ต่อว่าเราตำหนิเราเพราะเรามีปมอยู่แล้วไง
อืม
ก็เหมือนแบบว่าทำดีเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีอ่ะ
อืม
ก็เลย สิ่งที่ทำคือ อ่าน แล้วก็ จี้จุดไปเลยว่าโอเคเขามองอย่างนี้ แล้วก็ ทำยังไงดีทำยังไงกับความรู้สึกตัวเองดี จัดการยังไงดีอยากจะทำอะไรไหมอยากจะคุยกับเขาไหมอยากจะเม้น สอนเขาหน่อยไหมว่า
อืม
โลกที่เรามีเนี่ยเป็นยังไงเผื่อเขาจะได้เรียนรู้เราบ้าง หรือ ปล่อยให้เขาอยู่ในโลกของเขาก็ได้ เราเลือกได้อย่างที่บอก ค่ะ
แล้วก็ปล่อยเขาเขียนไป
ใช่ปล่อยให้เขาเขียนไป อย่างมากที่สุดคือเราคุมตัวเองได้อย่างเดียวความคิดเราต้องเป็นที่หนึ่ง ถึงแม้ว่าเขามาพิมพ์แต่ถ้าเสียงเรามันดังกว่าก็คือจบไม่มีอะไรเสียง
แล้วจะลบคอมเมนต์ไหม
ไม่ลบ
หรอ
ใช่ หลังๆมาหนูไม่ลบเลยหนูเคยลบนะเคยลบแบบว่า อ๋อแบบ มันเจ็บแบบมันกระทบจิตใจมากเกินไปแล้วก็ไม่อยากหนูอายเวลาคนอื่นเข้ามาแบบคนที่เขามา appreciate เราใช่ไหม
อืม
แล้วเห็นว่าแบบมีคอมเมนต์จากคนเนี้ยหนูอายว่าแบบว่า เฮ้ย ไอดอลคุณโดนด่า
อืมอืมอืม
นึกออกป่ะหนูคิดแบบนี้แต่จนสุดท้ายแล้วหนูรู้สึกว่าช่างมัน สุดท้ายแล้วอ่ะแฟนคลับหนูมาช่วยด่าเขาแทน หนูก็อยู่เฉยๆหนูก็โอเคไม่เป็นไร
<chuckles> เราไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
ใช่
แม่เคยถามถึงเรื่องครอบครัวไหมหมายถึงว่า แม่อยากอุ้มหลานอยาก แล้วแต่นะแม่อยากอุ้มหลานเนี่ยแม่เคยพูดไหม
ณตอนนี้หนูไม่อยากหนูรู้สึกว่าหนูขอทำตัวเองให้ดีก่อน
อืม
ยังไม่คิดถึงขั้นนั้นเลยหนูยังมีเรื่องที่ต้องจัดการกับชีวิตอีกเยอะ
อย่างเช่น
เช่นความคิดต่างๆเรื่องความมั่นใจต่างๆนี่แหละหนูอยากเป็นคนที่มั่นใจแล้วก็ไม่สนใจ เสียงคนอื่น จริงๆแล้วก็แบบ 100% เต็มคือฉันกล้าพูดฉันมีจุดยืนฉันกล้าทำแบบจริงๆ ก่อน
งั้นตอนนี้ซิลวี่ก็บอกกับพี่ว่า เราได้ประมาณแค่ 70-80% เหรอ
คือมันจะมีวันที่เรา 100% แต่พอเราไปเจอต่างๆจากคนทั่วไปอีก
อืม
ที่จะมาดึงเราดาวมันก็จะลดลงมาได้สักนิดหน่อยหนูอยากแข็งแรงถึงขั้นที่แบบว่า ไม่เห็นแล้วไม่รู้สึกแล้ว
อืม แล้วรู้ไหมเราต้องทำยังไง
ก็ทำเหมือนเดิมใช่ทำเหมือนเดิมที่ทำแต่แค่แบบ
<laughs>
มันจะใช้เวลา มันไม่ได้แบบเปลี่ยน mindset ปุ๊บแล้วก็ได้ภายในวันพรุ่งนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ
อืม
อยากจะแบบให้กำลังใจทุกคนว่า มันใช้เวลาเรื่องแบบนี้มันใช้เวลาแล้วก็ ทัศนคติของเรามีผล ที่สุดกับตัวเอง
อืม
ค่ะ
มองอนาคตของซิลวี่ไว้ยังไง
ถ้าเป็นสิ่งที่หนูใฝ่ฝันหนูอยากมีเพลงเป็นของตัวเองที่แบบเพลงที่เราอาจจะแต่งขึ้นมาเองจริงๆแล้วก็ ใส่ความเป็นตัวเราใส่เรื่องราวของเราไปในเพลงนั้น
อืม
คืออย่างที่ผ่านมาผลงานเพลงของหนูจะเป็นเพลงที่คนอื่นแต่งให้หรือเป็นเพลงประกอบละครประกอบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็อยากแบบว่า
อืม
ทำ เป็นเรื่องราวของตัวเองแล้วก็ present มันออกมาให้ได้เหมือนทุกวันนี้ที่ทำ YouTube ก็คือเป็นพื้นที่ที่หนู ตั้งใจที่จะอยากให้คนเนี่ยรู้จักซิลวี่ในแบบของ ซิลวี่ณทุกวันนี้
อืม
เพราะที่ผ่านมาคนก็อาจจะแบบติดภาพว่า ตั้งแต่ตอนเด็กๆเป็นยังไงแล้วก็จะรู้สึกว่าเราก็เป็นแบบซิลวี่อ่ะ แต่จริงๆคือเราแบบ วิวัฒนาการของซิลวี่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาทรงผมที่เปลี่ยนไปความคิดที่เปลี่ยนไปทัศนคติที่เปลี่ยนไปก็เลยทำ YouTube Channel ขึ้นมาแล้วก็ อยากจะเผยแพร่ความเป็นซิลวี่ทุกวันนี้ให้ทุกคนแล้วก็เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนอีก
YouTube ชื่ออะไร
ซิลวี่ภาวิดาค่ะ
เข้าไปดูได้เลยนะครับเอาอย่างนี้ สำหรับชาว LGBT ทุกคน สำหรับคนที่โดนบูลลี่ทุกคนอยากจะฝากอะไรถึงเขาเพราะเราหนักผ่านมาเยอะมากแล้ว
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะทุกคนว่า มองว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนเจอมาก่อนเราไม่ได้แบบว่าเก็บคำของเขามารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมโลกช่างโหดร้ายกับเราไม่ โลกมันโหดร้ายจริงๆแต่ว่าให้ทำความเข้าใจว่า เราสามารถเลือกโลกที่เราอยากจะอยู่ได้ก็คือ เลิกฟังเสียงของคนอื่นแล้วฟังเสียงของตัวเองมากกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ความคิดของเราโดดขึ้นมาเรารักตัวเองมากพอ self love เรามีมากพอเราจะไม่ใส่ใจความคิดของคนอื่นเลย
ผมเชื่อนะครับว่าการพูดคุยในค่ำคืนนี้จะทำให้หลายคนได้แง่คิดที่เป็นประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ เอาไปใช้เอาไปปรับใช้เริ่มจากการมองเห็นคุณค่าแล้วก็ยอมรับในความเป็นตัวตนของตัวเองของคุณเองนี่แหละและคนอื่นอีกทั้งความกล้าที่จะคิดหรือลงมือทำเพื่อสร้างสรรค์สิ่งต่างๆใหม่ๆให้เกิดขึ้นแม้ว่ามันจะดูแปลกแยกไปบ้างก็ตามนะครับต้องขอบคุณผู้หญิงที่เก่งคนนี้ซึ่งผมยังงงกับตัวเธออยู่เหมือนกันซิลวี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
งงเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันเอาอย่างนี้พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะนำเรื่องดีๆที่ถือว่า positive มากจากทางโซเชียลเน็ตเวิร์กจากทางอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยมาฝากกันครับกับเรื่องจริง Night Life ครับ
มันว่ามันสงสารปู่ปู่มาทำปู่ทำทำไมมันว่าปู่บอกว่าเราทำความดีลูก ลูกอย่าทำต่อไปลูกเห็นปู่แล้วลูกอย่าทำความดีนะลูกนะ
เรื่องจริง Night Life